วิธีเช็คความปลอดภัยของ Facebook และปลอมการตั้งค่า
เฟซ
อยากรู้ว่าตั้งค่ายังไงเพื่อให้ Facebook ของเรามีความปลอดภัย เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปนะครับ ก่อนไปเจอในคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปนะครับผม
โอเค ให้ทุกคนเข้ามาที่แอป Facebook นะครับผมกดเข้ามาอย่างนี้ ให้ทุกคน มาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ที่มีรูป3ขีดนะครับ กดเข้าไป ก็ให้ทุกคนเลื่อนด้านล่างมา แล้วก็หาคำว่าการตั้งค่าและความส่วนตัว ให้ทุกคนกดเข้าไป เราให้ทุกคนเข้ามาที่การตั้งค่า ตัวนี้ อันดับแรกให้เรา มาดูความปลอดภัยนะครับผมให้หาคำว่า นะฮะ การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากนะครับเมื่อเรา จำเป็นต้องตรวจสอบว่า บัญชี Facebook ของเรานั้นปลอดภัยหรือไม่ หรือว่าการเข้าสู่ระบบของเรานั้นมีการแจ้งเตือนหรือไม่นะครับผม แล้วก็สามารถดูว่า Facebook ของเราที่ใช้ทุกวันนี้ใช้กับมือถือเครื่องไหนบ้างล็อกอินเข้า สู่ระบบไหนบ้างนะครับผมอาจจะเป็นมือถือ Android หรือ ก็ iPhone หรือว่า Windows อะไรต่างๆ PC อะไรต่างๆ เราก็สามารถดูได้นะครับผม โอเค ให้กดเข้าไปนะครับ ให้ตัวข้างบนนี่คือว่า ตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยที่สำคัญนะครับ ของคุณนะครับ ให้กดเข้าไป ถ้าของใครที่ออกมาเป็นสีเขียวแล้วก็ติ๊ก3นี้คือเหมือนว่าทุกคนได้ตั้งค่าความปลอดภัย Facebook ของ ทุกคนนะครับ3ขั้นตอนนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ รหัสของคุณเดาได้ยากนะครับ อันดับที่2คือว่าการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นเปิดอยู่นะครับผมแล้วก็อันดับที่3นะครับผมการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบนะครับ ก็เปิดอยู่ ถ้าใคร มีการติ๊กสีเขียวแบบนี้แสดงว่าทุกคนได้ตั้งค่าความปลอดภัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ ไม่ว่าทุกคนจะตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยก็ตามแต่ทุกคนก็ต้อง มาเช็คดูว่า Facebook ของทุกคนปลอดภัยหรือไม่ ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งก็เดี๋ยวในท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการตั้งค่านะครับผมโอเค เดี๋ยว เรากลับไปตรวจสอบอีก ต่อไปนะครับผม นี่คือการตรวจสอบการล็อกเข้าใช้ในมือถือ Android หรือว่า iPhone หรือว่า PC นะครับ OIS ต่างๆโอเคนะครับ เราจะตรวจสอบว่าเราอนุญาต หรือว่าเราเคยล็อกอินเข้าใช้ นะครับ Facebook ของเรานั้นกับมือถืออะไรบ้างนะครับผม เรากดเข้าไป เขาก็จะบอกว่าการเข้าสู่ระบบผ่านมือถือ Apple Thailand อะไรประมาณนั้น ก็ถ้าไม่ใช่เรานะเขาให้เรากดรีบกดออกเลยเวลากดออกปุ๊บเขา คนที่แอบเข้าเฟซของเรานะในระบบ คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเขาไปใหม่เนี่ยเขาก็ต้อง ยังไงอ่ะคือว่าต้อง จำรหัสผ่านให้ได้แต่ว่าถ้ารหัสผ่านนั้นถูกเราเปลี่ยนไปแล้วก็ เขาก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับ อันนี้ถ้าไม่ใช่เราก็กด3ติ๊กนี้ แล้วก็ให้นำออกถ้าไม่ใช่ของเราแต่ถ้าเป็นของเราก็ไม่ต้องติ๊กออกนะครับ ต่อไปให้เรา มาที่จุดนี้นะครับ นี่จุดนี้ นี่ไหมนะเห็นไหมครับ ตั้งแต่เราเคยใช้ Facebook มานะครับดังที่ผมเคยใช้ Facebook มานะฮะแต่ตรง2014นะครับเขาก็บอกว่า Facebook ของเราเนี่ยใช้กับ Android ก็จะมี Windows บ้างบางทีเราใช้โน้ตบุ๊กนะครับผม เราใช้กับอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะบอกฮะ ถ้าไม่ใช่ของเราเราไม่เคยเข้านะครับก็ให้ติ๊ก กากบาททิ้งไปเลยนะครับผมอันนี้วิธีการตรวจสอบนะครับเขาจะบอกเป็นปีนะครับปีไหนบ้างนะครับ นี่เป็นการตรวจสอบนะครับ เมื่อเราตรวจสอบแบบนี้แล้วว่าไม่มีของใครนะเป็นเราเป็นคนเข้าเองนะครับผม นี่เรามาดูการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าแบบ แรกนะครับรหัสผ่านคุณ เดาได้ยากนะคือทุกคนต้องใช้ ตัวอักษรนะครับเป็นภาษาอังกฤษเล็กใหญ่แล้วก็ผสมกับ ตัวเลขนะครับให้อย่างน้อยมีตัวเลขอย่างน้อย8หลักก็ได้นะครับผมตัวอักษรอาจจะมีอย่างน้อย8หลักก็ได้นะครับแต่ทุกคนต้องจำให้ได้นะครับ ส่วน การยืนยัน ตัวตนแบบ2ชั้นเปิดอยู่นี่คือว่า เรากดมาตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าเราไม่จำเป็นเรามาที่ตัวนี้ก็ได้นะ นี่ครับถ้าใครเข้ามาจุดนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บ นี่ลักษณะที่เรายังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ก็ วิธีการตั้งค่าเขาก็จะให้เรานะข้อความทั้ง SMS หรือว่า ความปลอดภัยเราเอาตัวนี้ดีกว่า มันจะส่งตามเบอร์มือถือนะครับ ลองดูนะดำเนินการ จะมีเบอร์ ผมเลือกเบอร์ข้างบนนะครับผม หรือว่าเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะถ้าเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์แล้วต้องยืนยัน ด้วย รหัสผ่านเหมือนกันนะครับผม กดเข้าไป ก็จะป้อนรหัส6หลัก เขาส่งมาแล้ว เมื่อเขาส่งมาแล้วเราก็ไป copy เอามา หรือว่าเราเขียนไปเลย จำไม่ได้อีก โอเคแล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไป แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับผมถ้าใคร จะเป็นปิดแบบนี้แสดงว่าเปิดนะครับผมให้ทุกคนไม่แน่ใจให้ทุกคนเข้ามาตรงนี้ ที่เดิมนะครับ เข้ามาตรงนี้ เห็นไหมมี3ส่วน อีกอันหนึ่งก็ให้ทุกคนเนี่ยการเข้าสู่ได้รับการอนุญาตนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับก็มาที่การแจ้งเตือนเมื่อ มีการเข้าสู่ระบบนะครับให้กดมาตรงนี้ ถ้าใครปิดก็ให้กดเปิดนะ เขาจะแจ้งเตือนทั้ง Facebook แล้วก็แจ้งเตือนทั้ง Gmail ว่าผมเอา Gmail ไปผูกไว้กับ Facebook ของเราถ้าใครยังไม่มีนะครับผม ก็ให้ทุกคน เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเอาอีเมล ไปผูกพันกับ Facebook นะครับไปผูกไว้กับ Facebook
ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่การ เข้าสู่ระบบ ขออภัยทุกคนนะการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบนะตัวนี้นะ เดี๋ยวเน็ตช้า ทุกคนก็จะเห็นจุดนี้เนาะจุดนี้เขาบอกว่าเพิ่มอีเมลนะ เมื่อเราเข้ามาเราก็ป้อนอีเมลของเรานะเข้าไปนะทุกคน เมื่อกี้มองไม่เห็นตัวข้างบนนะทุกคน เรากดไปแล้วเดี๋ยวเรา
ก็ให้ทุกคนใส่รหัสผ่านตัวนี้นะรหัสผ่านของ Facebook ของทุกคนนะเพื่อความปลอดภัยเมื่อเรา ใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วเราก็ยืนยันนะทุกคนนี่ก็ผมก็ไม่ได้ใส่รหัสผ่านเพราะว่า ของผมก็ ตั้งเสร็จแล้วผมแค่ยืนยันให้ทุกคนดูว่าเราจะทำยังไงเนาะก็ให้ทุกคนใส่รหัสผ่านตัวนี้เนาะแล้วก็ดำเนินการต่อไปก็เป็นการเสร็จสิ้นนะทุกคนเนาะเขาก็จะแจ้งเตือนใน แอป Facebook ของเราแล้วก็อาจจะเป็นแจ้งเตือนใน อีเมลของเราไปด้วยนะทุกคนเนาะ ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่การเข้าสู่ระบบ ขออภัยทุกคนเนาะการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบนะตัวนี้นะ เดี๋ยวเน็ตช้า ทุกคนก็จะเห็นจุดนี้เนาะจุดนี้เขาบอกว่าเพิ่มอีเมลนะ เมื่อเราเข้ามาเราก็ป้อนอีเมลของเรานะเข้าไปนะทุกคน เมื่อกี้มองไม่เห็นตัวข้างบนนะทุกคน เรากดไปแล้วเดี๋ยวเรา ก็ให้ทุกคนใส่รหัสผ่านตัวนี้นะรหัสผ่านของ Facebook ของทุกคนนะเพื่อความปลอดภัยเมื่อเรา ใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วเราก็ยืนยันนะทุกคนนี่ก็ผมก็ไม่ได้ใส่รหัสผ่านเพราะว่า ของผมก็ ตั้งเสร็จแล้วผมแค่ยืนยันให้ทุกคนดูว่า เราจะทำยังไงเนาะก็ให้ทุกคนใส่รหัสผ่านตัวนี้เนาะแล้วก็ดำเนินการต่อไปก็เป็นการเสร็จสิ้นนะทุกคนเนาะเขาก็จะแจ้งเตือนใน แอป Facebook ของเราแล้วก็อาจจะเป็นแจ้งเตือนใน อีเมลของเราไปด้วยนะทุกคนเนาะ
เป็นยังไงบ้างทุกคน หลังจากดูคลิปของผมแล้วทุกคนคิดว่า Facebook ของทุกคนปลอดภัยหรือไม่แล้วทุกคนสามารถตั้งค่าความปลอดภัย Facebook ของทุกคนได้หรือไม่ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระน่ารู้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ